สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นเรื่องที่สองแล้วนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่า ฉันมีมารยาทดีค่ะ และเรื่องที่สองที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่อง การนั่งให้สุภาพค่ะ เด็กๆคนไหนชอบนั่งไม่เรียบร้อยบ้างนะ หรือใครคนไหนชอบนั่งหลังงอกันบ้างเอ่ย แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกัน เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องที่เจ็ดนักเรียนมารยาทดี อนุบาลสามเล่มหนึ่ง วันสุดท้ายก่อนปิดเทอม คุณครูสิงโตอนุญาตให้ลูกสัตว์แต่งตัวสวยงามมาโรงเรียนได้ ลูกกระต่ายใส่ชุดเก่าตัวเก่ง ลูกช้างใส่หมวกสีแดงประดับด้วยลูกปัด ลูกหมีใส่เสื้อตัวใหม่ที่แม่หมีเย็บให้ ลูกแมวผูกผ้าพันคอสีรุ้ง ส่วนลูกลิงใส่ชุดใหม่ที่แม่ลิงเพิ่งซื้อให้ เพื่อนๆต่างชื่นชมเสื้อผ้าของกันและกัน ลูกลิงรู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะคิดว่าชุดใหม่ของลูกลิงสวยเท่กว่าใครๆ จึงพูดเสียงดังว่า เสื้อเรานะมีตัวเดียวในร้าน แล้วก็แพงมากด้วย พร้อมกับทำท่าโอ้อวดเต็มที่ เราว่าชุดของลูกลิงก็เท่ดีนะ แต่เสื้อผ้าของทุกคนก็สวยคนละแบบกัน ลูกหมีบอก ลูกลิงไม่พอใจและเดินกระแทกเท้าปึงปัง เพื่อนๆต่างก็ไม่ชอบความโอ้อวดและกิริยาไม่ดีของลูกลิงเลย เมื่อเข้ามาในห้องเรียน คุณครูสิงโตให้ลูกสัตว์ทุกตัวจับมือกันเป็นวงกลม และนั่งลง ลูกกระต่ายนั่งพับเพียบ ลูกหมีก็นั่งขัดสมาธิ ลูกลิงก็นั่งเหยียดขายื่นออกมา คุณครูสิงโตจึงพูดขึ้นว่า
เดี๋ยวคุณครูจะหลับตา พอลืมตาขึ้นมา คุณครูจะต้องพบนักเรียนที่นั่งเรียบร้อยที่สุดแน่ๆเลย
คุณครูยังไม่ทันหลับตาให้สนิท นักเรียนที่นั่งเหยียดขาอยู่ก็เปลี่ยนท่านั่ง เป็นท่านั่งขัดสมาธิหรือนั่งพับเพียบทันที คุณครูสิงโตปรบมือให้ พร้อมกับชมว่า นักเรียนนั่งเรียบร้อยที่สุดทุกตัวเลย แล้วคุณครูก็สอนว่า
การนั่งยืดแข้งยืดขาหรือนั่งไขว่ห้าง เท้าของเราจะยื่นไปใส่คนอื่น เป็นท่านั่งที่ไม่สุภาพ เวลานั่งเราต้องเก็บเท้าให้เรียบร้อยนะครับ ใครจะทำตามที่คุณครูสอนได้บ้าง ยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิครับ
ทุกตัวรีบยกมือทันที
การนั่งที่มีมารยาทนั้นควรนั่งเก็บเท้าให้เรียบร้อย ไม่นั่งเหยียดแข้งเหยียดขา หรือว่านั่งไขว่ห้าง เพราะเท้าของเรานั้นจะยื่นไปใส่คนอื่น และก็ไม่สุภาพนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบแล้วครึ่งเรื่อง เรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยนะคะ คำศัพท์คำว่า นั่งค่ะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า sit sit S I T sit แปลว่านั่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องมารยาทในการนั่งให้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ